ถูกครับก็อันว่าข้อ3นะครับนี้เดี๋ยวผมวงไว้ให้ก็ตอบถูกครับเรียบร้อย16
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานอนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วโยผีไทยมาแล้วจ้าโอ้โหขี่รถสปอร์ตด้วยวันนี้นะครับก็ใครที่พลาดลูกซองไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่ต้องเสียใจครับอาทิตย์นี้มาแก้ตัวแล้วเรียบร้อยครับคำถามมานะครับ จังหวะนี้ไปอย่างไวยิ่งกว่ากองไฟ8เมตรอีกครับท่านผู้ชม เข้ามาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับป่านนท์คนเดิมมาตอบอีกแล้วนะครับนี่ครับคำถามข้อที่1ทีมใดที่คว้าบูย่าได้ถึง3ครั้งติดกันจากการแข่งขันวันที่20นะครับ คำตอบก็คือ บูมอีสปอร์ตนะครับข้อ4นะครับท่านผู้ชมข้อ4เลยนะข้อ4นี่ครับนี้ ถูกต้องโอ้โหได้มาอีก1แต้มนะครับท่านผู้ชมคำถามข้อที่2ผู้เล่นท่านใดที่คว้าตำแหน่ง MVP รอบ ของวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย คำถามนี้เหมือนจะยากนะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปให้นะครับว่าจะหาได้ครับยากเกินนะครับคำตอบก็คือ King ชื่อทีม King of Gaming นะครับข้อ3นะแต่ผมอ่านชื่อเขาไม่ถูกครับก็อันว่าข้อ3นะครับนี้เดี๋ยวผมวงไว้ให้ก็ตอบถูกครับเรียบร้อย16คะแนนครับใครที่ยังได้ไม่ครบยังไม่ได้ลูกซองก็มีอีกนะคำถามเดี๋ยวมีอีกนะใครยังไม่ได้ติดตามดูได้เลยนะครับก่อนว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับมาตอบคำถามไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ลูกซองมาเหมือนกันนะครับนี่แน่เอารถมาเล่นหน่อยครับมีผีไทยครับจังหวะนี้ไปละ